Star Behind.
สวัสดีค่ะ ช่วงของ Star Behind ในวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมนั้นมาบุกการถ่ายทำเบื้องหลังนะคะ ละครเรื่อง Full House วุ่นรักนักเต็มบ้านค่ะเวอร์ชันนี้นะคะเป็นเวอร์ชันฉบับคนไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งมีหนุ่มไมค์ พิรัชต์แล้วก็นางเอกสาวออมสุชานั้นแสดงนำกันค่ะ เดี๋ยวนี้เราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
นั่นแหละ อันนี้เขียนเขี้ยวมาเลยนะลูก อันนี้เขียนเขี้ยวมาเลยหน้าตาแบบถ้าอันนี้ไม่กินนะ ลงตั้งตึง ใครกินจ้อนตอนกลางวันเนี่ย ไม่กิน ได้ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ความโอม ความนี้ ความต่อหน้า มอง จะกินก็ไม่ต้องกินจ้อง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 ไม่ต้องกิน เขาไม่ไหวแล้วด้วย อะไรนี่กดจุดอะไรอันนี้
เขาไม่ไหวแล้วนะเว้ยนั่นก็ไม่กินนี่ก็ไม่กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
อยากกินมาแล้วกันนะผลไม้5สีอยากได้ไม่ใช่เหรอ บดไม้แล้วแบบ
โอเคพูดถึงฉากวันนี้หน่อยค่ะไมค์เห็นว่าเจ็บตัวด้วยวันนี้
คือจริงๆไม่ใช่แค่วันนี้นะครับที่เจ็บตัวนะฮะคือ มันมีฉากนี้ค่อนข้างเยอะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อกี้ที่พี่เห็นเนี่ยคือ เป็นแค่ฉากหนึ่งในนั้นแต่ว่าปกติเนี่ยจะมีเจ็บตัวมากกว่านี้ยิ่งตอนที่เราไปเกาหลีเนี่ยมันจะมีแบบว่า คือไม่ต้องคิดว่าอีกคนนึงตัวเล็กหรืออะไรเลยคือแบบเราเต็มที่เราปล่อยเต็มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พูดถึงฉากวันนี้หน่อยค่ะออม
ค่ะวันนี้ก็จริงๆแล้วมีหลายฉากแล้วเราจะถ่ายกันในบ้านฟูลเฮาส์ค่ะก็มีฉากแบบกัดกันทะเลาะกันคือเราเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะแล้วเขาเหมือนเป็นเจ้านายเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบออเดอร์เวลากินอาหารอะไรเงี้ยมันจะยากมากกว่าคนปกติอย่างแบบกินน้ำผักต้องกินน้ำผักผลไม้5สีต้องกินโปรตีนเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้คือเราทำอะไรก็ไม่ถูกใจก็จะเป็นอารมณ์แบบ เสิร์ฟอะไรก็แบบไม่เอาไม่กินไม่อะไรอย่างเงี้ยไอเราก็ตอนแรกก็โอเคโอเคแล้วก็โมโหแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันระเบิดแล้วมันทนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีฉากแบบ อารมณ์แบบวิ่งไล่กันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้ใช่ไหมคะก็ถ่ายไปแล้วสองซีนค่ะซีนแรกก็จะเป็นซีนที่มาเจอบ้าน Full House ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งพี่ไม้เนี่ยเขาจะหนีมาโดยที่ไม่บอกเราเราคือแบบตามหามาเฮ้ยเจอแล้วอ่ะคุ้นๆเห็นป้ายทะเบียนรีบมุ่งตรงเข้าไปแล้วก็คือแบบเข้าไปในบ้านแล้วก็บนด่าว่าทำไมแบบไม่รับโทรศัพท์นู่นนี่นั่นค่ะใช่ก็เป็นฉาก comedy อีกฉากหนึ่ง
เอาเร็วหน่อยดิเร็วหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
นี่อะไรเนี่ยผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าไข่แดงเนี่ย เอาสุกๆแล้วขนมปังเนี่ยบอกให้โฮลวีตไม่ใช่เหรอ ทำใหม่ ได้ยัง นี่อะไรเนี่ยฮะคาโบนาร่าเหรอ คุณไม่รู้เหรอว่าคาโบนาร่ามันอ้วนขนาดไหนเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ เส้นอีก นี่มันกี่ครั้งแล้วที่กินเส้นเนี่ยฮะไม่เอา ทำทำไม เอ๊ะได้ยัง เร็ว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  โจ๊กเนี่ยนะ ใครที่ไหนเขากินโจ๊กกันตอนกลางวัน แล้วเนี่ยเอาอาหารคนป่วยมาให้ทำไมไม่ได้ป่วย เอากลับไปทำใหม่เลยนะจ๊ะ
กิน
ไม่กิน
กิน
เอ๊ะก็บอกไม่กินไม่กิน
กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ไปทำมันใหม่เดี๋ยวนี้
ไม่
ไป ทำใหม่เดี๋ยวนี้
ไม่
ไม่ ทำไมเล่า ฮะ ไปเข้าครัวโอ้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  โอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนคลับของสาวออมสุชาและก็หนุ่มไมค์พิรัชต์นะคะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงติดตามผลงานชิ้นนี้กันอยู่ค่ะรับรองเลยนะคะว่าภายในปีนี้นั้นได้ดูกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ช่วงของ Star Behind นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ